เออ
เอาเลยค่ะแม่
ค่ะ
ไม่
ผู้จัดเจ้าของกอง
ความรู้สึก
ค่ะ
ค่ะกับการแถลงข่าวของการจัดงานวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่วันนี้นะครับก็ ตื่นเต้นเหมือนปีที่แล้วนะครับก็เป็นอะไรที่เห็นน้องๆทั้ง 20 คนเข้ามานะครับเห็นผู้สนับสนุนนะครับเห็น พี่ๆสื่อมวลชนที่มากันต้องบอกว่าดีใจก็ปลื้มใจครับที่งานปีที่ 2 ยังสามารถดำเนินการมาแล้วก็ยังจัดได้นะครับ
ค่ะ
ยิ่งใหญ่มากขึ้นยังไงบ้างคะ
ปีนี้ใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณกรรมการทุกท่านนะครับที่มาช่วยกันทำ Fast Track แล้วก็ที่พิเศษสุดก็คือปีนี้นะครับเรามาจัดที่เซ็นทรัลขอนแก่น เปิดตัวกลางห้างนะครับแล้วก็วัน final 22 ตุลาคมเราจะจัดที่ขอนแก่นฮอลล์ข้างบนเลยครับปีนี้เซ็นทรัลเลยครับ
บอกว่าในรอบออดิชั่นรอบห้องดำเมื่อเช้านี้ค่อนข้างสูงจริงไหมคะยังไงบ้างบรรยากาศ
บรรยากาศต้องถามเนี่ยกรรมการออดิชั่นแล้วครับ
คือจริงๆก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นค่ะเราก็เลือกตามความเหมาะสมแล้วก็ performance ของน้องว่าน้องเหมาะหรือว่าไม่เหมาะอะไรยังไงแต่ก็วันนี้มันจำกัดแค่20คนที่เราจะต้องเลือกก็ได้มาน้องๆ20คนก็ฝากน้องๆด้วยค่ะ
น้องเอล่าครับ
ค่ะก็รู้สึกตอนแรกคือตื่นเต้นมากๆเลยค่ะที่ได้มาเป็นกรรมการซึ่งปีแรกที่ได้มาเป็นกรรมการกับพี่เซ้งด้วย
ครับแท็ก
แล้วก็ได้เห็น character ของแต่ละคนก็ของทุกคนคือโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ก็ เราก็ใช้ทั้งประสบการณ์ที่เอล่าเคยทำงานมา แล้วก็ได้พูดคุยกับ ผู้เข้าประกวดด้วยก็รู้สึกว่าทุกคนมีความ shine ของตัวเองก็อยากจะ สนับสนุนทุกคนตลอดเลยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
พี่จัดล่ะครับพี่จัดเป็นไงครับ Fast Track เมื่อเช้า
ก็เป็นครั้งแรกของจัดครับที่ได้มาเป็นกรรมการมิสอินเตอร์ขอนแก่นครับ ก็ อยู่ใน Fast Track ส่วนของ sport look sport ครับ ก็ได้ใช้ความรู้ทางด้านกีฬาบอกพี่ๆน้องๆที่เข้าสมัครในการปรับ look ปรับสรีระสร้างกล้ามเนื้อต่างๆ ให้ดีขึ้นครับ ก็เป็นแรงใจให้น้องๆทั้ง 20 คนครับ
ค่ะ อันก็คุณน้อยคะคุณน้อยคุณน้อยนิดนึงค่ะ
ผู้ก่อตั้งมาด้วยกัน
ครับ
อ่า
ส่วนวันนี้รู้สึกเป็นปีที่สองเนาะรู้สึกภูมิใจ รู้สึกปลาบปลื้มเมื่อกี้ใครจะเห็นแอบร้องไห้เพราะว่ารู้สึกภูมิใจกับพี่เซงเพราะว่าเหมือนเรารู้สึกว่าพี่เซงเขาทำเพื่อจังหวัดขอนแก่น แล้ววันนี้ภาพมันชัดมากว่าเออมันภูมิใจอะเพื่อนทำได้เพื่อนทำให้จังหวัดเลยฮะก็เลยรู้สึกปลื้มปลื้มมากๆก็เลยรู้สึกซาบซึ้งใจ เนี่ยฮะ จริงๆ
สีราคาเป็นไงบ้างคะ
ไปเวทีการประกวดมาหลายเวทีค่ะแต่ว่ามีไม่กี่เวทีที่ทำให้รู้สึกผูกพันหนึ่งในก็คือเวที MisterKhonkaen เพราะว่าอยู่กับพี่เซ้งอ่ะมาตั้งแต่เริ่มต้นแรกๆจริงๆเลย แล้วเราก็ปีนี้เป็นปีที่2แล้ว มันเหมือนกับว่าเราโตมาด้วยกัน แล้วเราคุยกันทุกวันจริงๆ แล้วเราดีใจที่วันนี้มันได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็หวังว่า พี่น้องๆสื่อมวลชนทุกคนจะให้การสนับสนุนเวทีนี้ แล้วก็จะกลับมาเจอกันอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งด้วยวันที่ 12 ตุลาคมก็เป็นกำลังใจกับน้องๆทั้งหมด 20 คนบนเวทีวันนี้ด้วยนะครับ
พี่แจ๊คที่แสดงรองใช่ไหมคะ
ครับก็ จริงๆปีนี้ก็ถือว่า ไม่ง่ายเลยถึงจะจัดมาแล้วปีหนึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ยากอีกปีหนึ่งนะครับทุกคนตั้งใจทำงานกันทุกคนแล้วก็ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมก็คือความเป็นอีสานนะครับสู่ nationwide อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปีนี้เรามาในคอนเซ็ปต์ของเรื่องBelief Trust แล้วก็ Power นะครับความเชื่อ ที่จะทำให้เรามีพลังอย่างเงี้ยครับก็ทุกคนวางแผนกันมาค่อนข้างนานประชุมกัน หนักหน่วงมากครับก็ดีใจครับที่วันนี้ทุกคนยังให้ความร่วมมือเหมือนเดิมนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้ครับ
นะคะความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เจ้าของสถานที่เจ้าของบ้านครับปีนี้
ก็ต้องบอกว่ารู้สึกยินดีมากๆนะคะ ที่ได้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ ได้เปิดพื้นที่นะคะสำหรับการจัดการประกวดในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เห็นถึงศักยภาพแล้วก็ความตั้งใจของผู้เข้าประกวดทุกๆคนเลยค่ะ
พี่เซนค่ะปีนี้หนูที่จะคว้ามงมิสเตอร์ขอนแก่นที่บอกว่าจะมีเรื่องของความเชื่อปีนี้ด้วยนะคะน้องต้องชายยังไงบ้าง
ก็คือพี่เซ้งเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้ 20 คนนี้นะครับ เป็นเด็กอีสานกันนะครับเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งคือเชื่อในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่เชื่อเพราะเป็นคำสอนของปู่แล้วทุกคนมาเนี่ยทุกคนเชื่อว่าตัวเองทำได้ แล้วพลังมันจะเกิดขึ้นแล้วนี่แหละระหว่างที่อยู่ในกองนะครับอีกประมาณ1 เดือนเนี่ยพี่เซ้งเชื่อว่าพลังเนี่ยที่เขาจะต้องส่งออกมานี่นะครับทำให้คนทั้งประเทศทำให้คนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนด้วยกันเองในกองไม่ว่าจะเป็นใครที่พบเห็นเนี่ยได้รักและได้ชื่นชมความเป็นเด็กอีสานนั่นคือที่พี่เซ้งเชื่อว่า ใครที่มีพลัง ที่แสดงออกมาทั้งจากภายในส่งออกสู่ภายนอกได้คนนั้นแหละครับที่เหมาะสมที่ จะได้รางวัลแต่จริงๆแล้วเนี่ย20 คนเนี่ยพี่เซ้งว่าชนะแล้ว ได้มงหมดแล้ว20 คนซึ่งปีนี้ต้องบอกว่ายากมากที่จะต้องตัดสินใจให้ ใครนะครับก็ยื่นอยู่ที่ตัวเขาเองนะครับไม่ได้อยู่ที่พี่เซ้งอยู่ที่คนดูอยู่ที่พี่สื่อมวลชนนะครับอยู่ที่กรรมการนะครับนั่นคือการตัดสินของทุกคนซึ่งพี่เซ้งก็เชื่อว่าน้องจะทำออกมาได้ดีมาก
อยากจะบอกอะไรกับภาคส่วนไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าก่อนอื่นนะครับ มันเกิดขึ้นได้ก็ต้องด้วยสปอนเซอร์นะครับด้วยผู้สนับสนุนที่อยู่ในป้ายข้างบนเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกเป็นอะไรที่ปลื้มนะครับ เป็นอะไรที่มีความตื้นตันใจนะครับ ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่เกิดไม่มีผู้สนับสนุน ก็หมายความว่าเวทีมันอาจจะไม่ได้ใหญ่แบบนี้ เราต้องควักเงินเองนะครับพอมีผู้สนับสนุนเราก็ดีใจ แล้วก็มีน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนที่สมัครเข้ามากรรมการทุกท่านนะครับ ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้คือพี่ๆสื่อมวลชน ซึ่งปีนี้เราจะเห็นว่าเราเป็นเวทีเล็กๆ ต่างจังหวัด พูดง่ายๆจะเป็นเวทีบ้านนอกก็ได้นะครับแต่ดูสิครับที่ใหม่ที่ตั้งอยู่กันเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนจริง ๆนะครับ นั่นคือความรักความสุขที่ทุกคนที่พวกเราได้รับในความเป็นคนอีสาน และพี่เซ้งเชื่อว่าในวันนี้นะครับ การเปิดบ้านเปิดเมืองเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าสื่อมวลชนทุกคนมาคนทั้งประเทศได้เห็นนะครับก็จะได้เห็นเสน่ห์ของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งจังหวัดขอนแก่นเองต้องบอกว่าเป็น City of Star ไม่ได้เป็นเมืองของดาราอย่างเดียวเป็นเมืองของอะไรรู้ไหมครับหนึ่งของการศึกษาสองการแพทย์สามการคมนาคมสี่ภาคสินค้าและบริการนวัตกรรม เราคือ City of Star นะครับ ต้องบอกว่านี่เรากำลังแสดงออกนะครับ เพื่อเป็นการร่วมมือกันของทุกส่วนนะครับ ต้องบอกปลื้มจริง ๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ